ทางนี้หรือเปล่านะเฮ้ยนั่นนั่นแน่โหลดผีใช่ไหม นั่นไงจะไปจะไปกลัวอะไร ไม้อบติดเชื้อ
บ้านน่ากลัว
จริงและคนชอบไปเล่นจังเลยเกมผีเนี่ย ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆ
งอไร
แน่ ดีนะกูเห็นก่อน หมดแล้วเนาะมีแค่ตัวเดียวแหละ มาทำอะไรเยอะแยะใช่ไหมเฮ้ยเชี่ยควายหน้าโง่ อุ้ย โคตรแม่มึง ทำไงอะ ยิงเหรอ มา เฮ้ยไอ้เหี้ย อือหืออือหืออือหือไอสัตว์มาเงียบๆนะมึง มาทำเหี้ยอะไรฮะ เก่งเจ๋งเลยไอ้เหี้ยส่งตีนเถอะไม่ยากเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งแม่งมาจริงด้วยไอ้หาลาด จับกูทำไมปล่อยกู จะปล่อยกูไหมมึงจะปล่อยกูไหมฮะปล่อยกู ไอ้ห่า เรียบร้อย ดี แอล ซี เฮ้ยไอ้เชี่ย นี่แน่ เยี่ยมมากเยี่ยมมากโอ้รู้สึกดีมากเลยโอ้คิโมจินะโอ้ย